ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายประกาศเชิญชวนคณะกรรมการลุ่มน้ำคลองภูมี ผู้บริหารท้องถิ่นในอำเภอรัตภูมิอำเภอควนเนียงอำเภอบางกล่ำ ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้เวลา เก้าโมงครึ่ง ร่วมกันพัฒนาคลองภูมีโดยการนำเครื่องจักรกลของกรมชลประทานขุดลอกร่องน้ำคลองภูมีตลอดสายเพื่อให้สามารถล่องเรือตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำถึงปลายน้ำ ปากบางภูมี และขุดสระน้ำธรรมชาติในคลองภูมีเป็นจุดๆเพื่อให้สามารถเป็นสระว่ายน้ำของชุมชน สามารถที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนได้ โดยพบกันเวลา เก้าโมงครึ่ง ที่บริเวณหน้าวัดเขาตกน้ำอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา โครงการ ขุดลอกคลองภูมีตลอดสายเพื่อให้สามารถล่องเรือได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำรวมไปถึงการขุดสระ กลางคลองภูมีให้เป็นสระธรรมชาติโดยเลือกพื้นที่บ่อดูดทรายร้างที่โดนทิ้งให้รกร้างว่างเปล่านำกลับมาพัฒนาใหม่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนซึ่งโครงการนี้นายกชายสสเดชอิศขาวทองได้ประสานกับกรมชลประทานได้ประสานกับท้องถิ่นได้ประสานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อพัฒนาให้อำเภอรัตภูมิอำเภอควนเนียงอำเภอบางกล่ำมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนในคลองภูมีเพิ่มขึ้นมาในอนาคตอันใกล้นี้ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง